คืออะไรคะนั่ง
นั่งหนักก็คืออากัปกิริยาของพระภิกษุที่คงแก่เรียนเท่านั้นนะครับ นั่งทำสมาธิกรรมฐานอยู่ที่เดิมไม่ฉันนะครับ
อ๋อ
ไม่เคลื่อนไหวนะครับเป็นระยะเวลาหลายๆวันติดต่อกัน
อืม
เขาเรียกว่านั่งหนักนะครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ไม่เหมือนกับนั่งวิปัสสนากรรมฐานทั่วไปคือครูบาเจ้าศรีวิชัยที่จะมาสร้างทางขึ้นดอยสุเทพที่เป็นทางรถยนต์นะครับ สมัยนั้นท่านก็ได้รับการอาราธนานิมนต์มา ประจำอยู่ที่ วัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วครูครูบาเจ้าก็เห็นว่าประชาชนเนี่ยเดินขึ้นเดินลงลำบาก
อืม
ก็ มีประชุมศรัทธาประชาชน ครับแล้วก็นิมนต์ครูบาท่าน นั่งอยู่ที่อนุสาวรีย์เดี๋ยวนี้นะครับตรงเชิงดอยสุเทพ
ค่ะ
ครูบาเจ้านั่งได้อยู่เจ็ดวันเจ็ดคืน
อืม
โดยไม่ฉันไม่ลุกไม่เคลื่อนไหวประชาชนก็ แห่กันมา พึ่งบารมีโดยการร่วมทำบุญร่วมแรงกัน ใช้แรงคนสร้างทางขึ้นดอยสุเทพจนสำเร็จนะครับ แล้วส่วนทางด้านคนเดินขึ้นที่เป็นวัดฝายหินก็ยังคงใช้เรื่อยมาจนเดี๋ยวนี้ก็เลือนหายไป ตามกาลเวลา
อืมค่ะ
ครับน่าเสียดายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับนี่เราถ้า เมื่อเราทราบอย่างนี้แล้วในฐานะที่เป็นนักศึกษาในฐานะที่เป็นคนรุ่นหลัง ก็น่าจะควรจะหาวิธีที่จะอนุรักษ์ฟื้นฟูเหล่านี้นะ ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้น ในช่วงที่ มหาสงกรานต์ซึ่งปีนี้เทศบาลนครเชียงใหม่จัดให้เป็นช่วงเทศกาลพิเศษตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ
อืม
ไปถึงวันที่สิบแปด
ค่ะ
ครับตลอดระยะเวลาสิบแปดวันแล้วก็ตลอดระยะระยะเวลาหนึ่งเดือนในเดือนเมษายน ก็จะมี พิธีกรรมต่างๆหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลากหลายสถานที่ทั่วในเมืองเชียงใหม่
อื
นะครับที่แน่ๆก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า
ม
ที่หอศิลป์
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ค่ะ
ติดตรงข้ามกับตลาด ต้น
ต้นพยอมค่ะ
พยอมนะครับ ก็จะมีงานสืบสานสารฮีตตวยหอยนะครับ ของ ประเพณีโบราณนะครับ ก็จะ หาช่วงเวลาคิดว่าทางน้องเมย์ก็คงจะมีช่วงเวลานะครับ
ค่ะ
ครับเราหาช่วงเวลาแล้วเราไปเก็บบันทึก วี ที อาร์ ภาพเหตุการณ์ต่างๆพิธีกรรมต่างๆสำคัญสำคัญแล้วมาเล่าให้ ฟัง
ค่ะ
เชิญนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ติดตามรับชมนะครับในช่วงเทศกาลนี้ก็จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีการแสดงหลากหลายเลยครับเข้ามาให้ได้ชมในรายการสารดีลานาตลอดทั้งเดือนเมษายนแล้วที่พิเศษสุดครับชาวเชียงใหม่แล้วก็คนเมืองนะครับที่อยากจะ ฟังนักฟังหนาว่าพิธีกรผู้ดำเนินรายการเป็นคำเมืองเป็นคนเมืองครับเป็นคนอู้คำเมืองแล้วมาพูดภาษาไทย สาบกลิ่นเมี่ยงบ้างสาบกลิ่นแกงโฮะบ้างในช่วงเดือนเมษาได้ยินแน่ครับได้ฟังแน่นอนครับคำเมืองแท้ๆนะครับแล้วก็ส่วนทางน้องเมย์นี่ก็จะเป็นภาคภาษากลางกับภาษาพื้นบ้านไปนะครับ ส่วนพิธีกรที่เป็นอาสาสมัครอีกท่านหนึ่งก็คือน้องฝ้ายมาจากมหาลัยแม่โจ้นะครับ
ค่ะ
ท่านนี้เวลา นัดไปบันทึก วี ที อาร์ ที่ไหนอย่าให้พลาดนะครับเพราะว่าจะมักจะหลุดจะหลงทางประจำเพราะไม่เคยกับทุกท้องที่
ไม่ชินทางนะคะ
ไม่ชินทางนะครับก็จะ ร่วมด้วยนะครับแล้ว ยังมีข่าวดีนะครับ มีอีกท่านหนึ่งนะครับชื่อว่า น้องตานะครับอันนี้ก็เป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ปีที่สี่ตอนนี้อยู่คณะบริหารแล้วก็ฝึกงานอยู่ที่การบินไทย
<laughs> อืม
ก็แว่วแว่วว่าจะเข้ามาร่วม เป็นพิธีกรอาสาสมัครนี่เช่นกันถ้าได้ทีมนี้แล้วก็คงจะสนุกนะครับ
อืม
คงจะมีสาระดีๆมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับทาง Nation Channel เชียงใหม่ มีทีวีช่อง ยี่สิบห้า นะครับ Nation เชียงใหม่ ในรายการสาระดีล้านนา นำเสนอเป็นประจำอยู่แล้วนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ก็คือภาคบ่ายบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมงนะครับแต่ในช่วงเดือนเมษายนภาคเช้าขอเลื่อนเวลา จะเลื่อนเวลาจากเจ็ดโมงเช้าถึงแปดโมงนะครับซึ่งเป็นช่วงที่ผู้คนกำลังจะเดินทางออกจากบ้านบ้างหรือบางท่านก็เพิ่งกลับเข้าบ้านกำลังจะไปพักผ่อน ก็จะเลื่อนมาเป็นช่วงประมาณเก้านาฬิกาจนถึงสิบ อาจจะกระชั้นชิดไปนิดหนึ่งนะครับแต่สักระยะหนึ่งก็คงจะได้เปลี่ยนในช่วงรีรันไปเป็นภาคกลางคืนบ้าง นะครับเพราะตอนนี้บุคลากรก็ยัง ไม่พอเพียง นะครับในการนี้แล้วก็สำหรับน้องเมย์นั้นเมื่อเรียนวิชาการโทรทัศน์ถ้ามี ประสบการณ์ ดีๆนะครับหรือว่าไปบันทึก วี ที อาร์ นะครับได้ไปออกทำสกู๊ปตรงไหนก็บอกทางรายการสาระดีมาเพื่อจะไปเก็บเบื้องหลังนะครับ
ค่ะ
ครับอย่าลืมนะครับผู้ชมได้ชมแล้วก็อยากจะชมอีก ก็อย่าลืมนะครับแจ้งมาแล้วจะออกไปนะครับมีอะไรที่จะฝากถึงรายการบ้างไหมถึงท่านผู้ชมบ้างไหม
ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะมาร่วมกันเป็นอาสาสมัครพิธีกรเหมือนที่เมย์ทำนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่คิดว่าเออพิธีกรแบบจะเป็นยังไงจะยากไหมสนุกยังไงแต่เมย์รับรองได้ค่ะว่าสนุกค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งพิธีกรในรายการ สาระดี
<laughs> สาระดีนะคะ
พิธีกรในรายการสาระดีลานาสนุกเพลิดเพลินครับได้ความรู้นะครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ แล้วจะปิดยังไงเอ่ยรายการไหนลองฝึกหัดปิดรายการให้ผมฟังหน่อยสิครับ
อ่าค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วนะคะชมสาระดีกับเออ <laughs> เหมือนวันนั้นเองแล้วเนาะ
ชมนะ
<laughs> ชมสาระดีๆใช่ไหม
เป็นรายการชื่อว่าสาระดีลันนาครับติดตามรับชมรายการสาระดีลันนาใช่ไหมครับครับอันนี้ครับก็คือความ
ค่ะ
ที่เรียกว่า ตื่นเต้นพอได้ทราบนะครับว่าการกระจายภาพนะครับการออกอากาศนั้นกว้างแค่ไหนก็จะมักจะตื่นเต้นอย่างนี้เป็นประจำทุกท่านนะครับจะเป็นหมดแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับในวาระถ้าครบรอบหนึ่งปีของรายการสาระดีลานาก็จะนำเอาสกู๊ปตั้งแต่ต้นๆการหลุดนะครับของผู้ดำเนินรายการมาให้ท่านได้ชมกัน เป็นทุกท่านนะครับเพราะว่าตัวผมเองนั้นในอดีตก็เคยอยู่ในวงการของ โทรทัศน์แล้วก็ในวงการผลิตด้าน เรียกว่ามิวสิกวิดีโอนะครับทั้งเพลงไทยสากลเพลงลูกทุ่งเพลงสากลมา แต่พอมาดำเนินรายการเองนี่ก็ แรกๆเป็นหมดครับหนึ่งเดือนเต็มนี่ยังไม่อยู่กับที่เลยครับ ยังหลุดอยู่นะครับแล้วพอความตื่นเต้นและยิ่งมาได้รับทราบว่าทุกท่านอยู่หน้าจอทีวีมองอยู่นะครับมากมาย ทำให้เกิดอาการเครียดแล้วก็ตื่นเต้น เป็นธรรมดาอันนี้เล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะ
ครับในเรื่องราวของโบราณสถานในเมืองเชียงใหม่ในภาคเหนือครับในโอกาสต่อไปนั้นก็จะต้องนำเอาเรื่องราวของวัดวาอารามโบราณสถานต่างๆครับจากหลายจังหวัดมาให้ได้ชมกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ในเรื่องราวของเมืองเชียงใหม่นั้นได้นำเสนอมามากมายหลายท่านก็บอกว่าอยากจะชมเรื่องราวของต่างจังหวัดบ้างโดยเฉพาะยิ่ง จังหวัดสำคัญอย่างเช่นลำปางนะครับเพราะว่าจังหวัดลำปางนั้นมีวัดสวยงามหลายที่โบราณสถานสำคัญสำคัญเรื่องราวของ บุคคลในประวัตินะครับก็ยาว มากมายเช่นกันนะครับก็จะนำมาเสนอให้ท่านได้รับชมกันติดตามรับชมทางรายการสาระดีลานานะครับครับในวันนี้ ก็ ขอปิดรายการนะครับโดยการขอกล่าวลากับท่านผู้ชมว่า อย่าลืมครับติดตามรับชมรายการสาระดีลานาแล้วก็ในช่วงพิเศษนะครับอาจจะเป็นช่วงอาทิตย์ละครั้งหรือว่าเดือนละ ครั้งก็จะมีพิธีกรอาสาสมัครรับเชิญเข้ามาร่วมในรายการพร้อมกับ การนำเอา วี ที อาร์ ที่ให้อาสาสมัครเข้าไปเป็นพิธีกรรับเชิญนะครับมาให้ท่านได้ชมกัน ส่วนท่านที่มีเรื่องราวนะครับบุตรหลานที่มีความสามารถเรื่องราวของการแสดงที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีเรื่องราวของการผลิตภัณฑ์ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภูมิปัญญาพื้นบ้านลานนานะครับเชิญส่งเรื่องเข้ามาครับทางรายการจะเดินทางไปบันทึกวิทยามาเล่าให้ฟังนะครับหรือไม่ท่าน ที่จะ ต้อง รบกวนให้มาร่วมในรายการก็คือผู้ที่มีฝีไม้ลายมือหลายๆอย่างนะครับอย่าง เป็นการละเล่นพื้นบ้านพื้นเมืองก็มากมายที่ยังไม่ได้นำเสนอครับก็จะพยายามนำมาให้ท่านได้ชมกันครับวันนี้รายการสาระดีลานาเวลาหมดนะครับลาเป็นช่วง ครั้งที่สองซึ่งให้พิธีกรฝึกหัดทดลองทดสอบลาก็ตื่นเต้นนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับมีความสุขติดตามรายการสาระดีลานา อย่างนี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ